อาใจ จ๊ะเอ๋ใครคะ จ๊ะเอ๋ โอ้ยอยู่ไหน ไปแล้วนะ ทำอะไรคะ เอือ ยอมแพ้ยังโอ้ย ล้มเลยสงสารไหม ใครทำ ใครทำหนู ฮะใครทำหนู ยิ้มหวานยัง สวยๆทำไง สวยทำไง อ๋อ บ๊ายบายก่อนค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย บายยังบ๊ายบาย บ๊ายบายยัง บ๊ายบายยัง โอ้โหโอ้ยโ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 ยบ๊ายบายค่ะ เล่นอะไรคะ บ๊ายบาย